หลับตา เบาๆหลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ให้สังเกตให้ดีว่าได้ทำตามนี้หรือเปล่า หลับตาเบาๆ พอสบายสบาย คือ หลับอย่าบีบตาอย่าเม้มตา เหมือนปลือตานิดๆถ้าตรงนี้ได้ ตรงอื่นก็ง่ายแล้ว พอเราหลับตาเบาๆสบายๆกล้ามเนื้อบนใบหน้าก็จะผ่อนคลาย มันไม่ตึงไม่เกร็งไม่เครียด ก็พลอยทำให้กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกาย ผ่อนคลายไปด้วย ไปทั้งเนื้อทั้งตัว บ่าไหล่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือ ลำตัวขา ถึงปลายนิ้วเท้า มันจะผ่อนคลายไปทั้งหมดทั้งเนื้อทั้งตัว เมื่อเริ่มต้น ได้ถูกต้องที่การหลับตา นี่สำคัญนะลูกนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้อย่าฟังผ่านเพราะได้ยินทุกวันทุกครั้งทุกอาทิตย์ เราเลยมองข้ามไป แล้วมันก็ทำให้เสียเวลาในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ซึ่งเวลา ยิ่งมีน้อยอยู่แล้วนะ และความตายไม่มีนิมิตหมายนะ เพราะนั้นทำให้มันถูกหลักวิชาซะจะได้เข้าถึงเร็วๆจะได้เป็นที่พึ่งที่ระลึก ของเรา เราจะได้อบอุ่นใจมั่นใจสุขใจ และงานอะไรที่เกี่ยวกับการสร้างบารมีเราก็จะได้ ทำกันต่อไปอย่างมีความสุข แล้วก็สนุก กับการสร้างบารมีเนี่ย เพราะนั้นเริ่มต้นต้อง ให้ถูกต้องนะลูกนะ แล้วก็รวมใจมาไว้กลางท้องกลางกายของเรา คือทำความรู้สึก ว่าในกลางท้องของเรานะมีดวงใสๆมีดวงใสๆใสเหมือนกับเพชร เหมือนกระจกคันช่องส่องเงาหน้าบ้าง เหมือนน้ำบ้าง กลมรอบตัว เหมือนดวงแก้วกายสิทธิ์ที่เจรไนแล้วเป็นอย่างดี แล้วเราก็นึกให้ต่อเนื่องกันไป อย่างสบายสบาย จะประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมาอรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหังไปด้วยก็ได้ ประคองใจไป ให้ใจอยู่กับบริกรรมทั้งสองมันจะได้ไม่ฟุ้ง ไปคิดเรื่องอื่น ซึ่งการฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นนั้นมันทำให้เราไม่เจอความสุขที่แท้จริง กายมันก็ไม่เบา ใจก็ไม่เบา กายก็จะทึบตื้อ ตันตันคับแคบ อึดอัด ไม่ขยายเนี่ย เป็นวิธีที่จะทำให้ กายเบาใจเบา ขยาย ต้องเอาใจกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยหลักเป็นอยู่ตรงนี้ เราสังเกตดูคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จ้า ที่ท่านสอนให้คลายความผูกพัน จากสังขารทั้งหลาย ที่มีวิญญาณครอง บ้างไม่มีวิญญาณครองบ้าง ภาษาปัจจุบันก็คือสิ่งมีชีวิตกับไม่มีชีวิตนั่นแหละ เป็นนามธรรมบ้างอะไรพวกนั้น ให้คลายความผูกพัน อย่าไปยึดมั่นถือมั่น ผูกพันกับมันมากนัก เพราะไม่เกิดประโยชน์อันใด กายก็ไม่เบา ใจก็ไม่เบา ขยายก็ไม่ขยาย แสงสว่างภายในก็ไม่เห็น ก็จะดำเนินชีวิตได้ไม่ถูกต้อง นั่นเราสังเกตคำสอนดูสิ นะสอนทบทวนสิ่งของดูตั้งแต่ร่างกายเราออกไป จะเอาจากข้างในออกไปข้างนอกก็ได้ หรือพิจารณาข้างนอกเข้ามาหาข้างในก็ได้ ข้างในแล้วก็ดูกายของเราเป็นเกณฑ์ผมขนเล็บฟันหนังทั้งเนื้อทั้งตัว มันก็จะเสื่อมจะผุจะพังลงไปไม่ว่าจะ ซ่อมแซมส่งเสริมอะไรก็แล้วแต่ สร้างเสริมขึ้นมามันก็ผุก็พัง แปลว่ามันไม่ยั่งยืนไม่คงทน ล้วนไปสู่จุดสลาย จึงต้องคลายความผูกพัน ร่างกายของเราเป็นอย่างนี้ เสื้อผ้า รองเท้าแว่นตาปากกา เครื่องประดับ เพชรพลอย ก็เหมือนกันแหละผุพัง นี่เขาเรียกว่านึกจากข้างในไปข้างนอก มาที่บ้านเราบ้าน เลยจากเสื้อผ้าเครื่องประดับ ของใช้ อะไรต่างๆเหล่านั้น ที่ในตัวเรา ออกไปมันก็พังนะ บ้านเอ่ยรถเอ่ยทรัพย์สินเงินทอง รั้วบ้านเพื่อนบ้าน รถหน้าบ้านก็ขยายไปเรื่อยๆกระทั่งทั้งหมู่บ้าน ตำบลอำเภอจังหวัดประเทศ นานาชาติทั่วโลก จักรวาลต่างๆผุพังหมด พอเราคลายความผูกพันเหล่านั้นมันก็จะกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว ไม่หยุดนิ่งๆอยู่ภายใน พอหยุดนิ่งอยู่ภายในถูกส่วนเข้า ความสว่างมันก็เกิด รุ่งอรุณแห่ง การเดินทางเข้าไปสู่ภายใน แสงสว่างภายในก็เรืองรองสว่างไสวขึ้น ใจก็จะใสไปเรื่อยๆ ใจใสนี่มันมาพร้อมกับความรู้สึกที่ใสๆเนี่ย คือเกลี้ยงเกลาจาก สิ่งที่เป็นมลทิน เป็นบาปอกุศลธรรม เราจะรู้สึกเหมือน เราได้ หลุดล่อนออกจาก สิ่งที่ผิดพลาดผ่านมา อย่างแท้จริงโดยไม่ต้องไปสารภาพบาปอะไรกับใครเนี่ย รู้สึกบาปกรรมอะไรต่างๆมันจะถูกถอดออกไป เมื่อใจมันใสมันหยุดมันนิ่งมันใส มันสว่าง แล้วมันก็จะเห็นไปตามลำดับ ยิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งดิ่งไม่หยุดไม่ยั้ง แล้วก็ เกิดพลังในการสร้างความดีใจก็จะละเอียดลุ่มลึกขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งละเอียดก็ยิ่งบริสุทธิ์ ทีนี้มันเกิดขึ้นจริงกับตัวเราและเรารู้สึกขึ้นมาเองด้วย เพราะมันบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นแล้วก็หลุดล่อนไปเรื่อยๆเหมือนมะขามเนี่ยเนื้อกับเปลือกไม่ติดกัน หรือเหมือนเงาะที่เรารับประทานเนี่ยมัน เนื้อกับเปลือกไม่ติดกัน อันนี้ก็เหมือนกับมันล่อนจากใจไป ยิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งดิ่งไม่หยุด แต่บางทีก็มาสะดุดตรงนี้ คือเราหยุดนิ่งได้ในระดับหนึ่ง ฟุ้งก็ไม่ฟุ้ง แต่มันไม่มีอะไรใหม่ๆมาให้ดูนะ ไม่มันนิ่งเฉยๆเหมือนจระเข้กบดานอย่างเงี้ยนะ ตื้อๆตันๆนั่นก็เพราะเรามีความตั้งใจมาก เกินไปเนี่ย มีความอยาก ได้อยากมีอยากเป็นอยากเห็นอะไร เกินไป มันต้องหยุดอย่างเดียว ไม่มีอะไรใหม่หรือแม้มีอะไรใหม่เนี่ยก็ต้องหยุดเฉยๆไม่มีอะไรใหม่ให้เราดู เราก็นิ่งเฉยๆก็ช่างมัน ไม่ได้แปลว่าเรานั่งแล้วศูนย์เปล่าเสียเปล่าไม่ก้าวหน้านั่งคิดไปเอง ทุกครั้งที่เรานั่งหลับตาฝึกใจให้หยุดนิ่ง ความบริสุทธิ์ จะถูกสั่งสมไปทีละเล็กทีละน้อย ใจจะถูกขัดเกลากรองแล้วก็กลั่นให้ใสขึ้น สมาธิก็จะค่อยๆก่อตัวขึ้น ทีละเล็กทีละน้อยเหมือนปลวกที่ขนดินขึ้นมาก่อเป็นจอมปลวก เวลารดน้ำที่โคนต้นไม้ ต้นไม้เจริญขึ้นทุกวัน แต่เราสังเกตไม่ออกมันโตขึ้นวันละเซนหรือ2 เซน หรือไม่ถึงเซนอะไรอย่างนี้ แต่เผลอไปเดียวเดียวมันก็มีผล ให้เราได้ชื่นใจ ได้ลิ้มรส การทำสมาธิภาวนาก็เหมือนกัน เรามีหน้าที่คือหลับตาเบาๆ ผ่อนคลายสบาย รักษาใจหยุดให้นิ่งเฉยๆ อย่าไปคำนึงถึงการเห็นหรือไม่เห็นเกินไป อย่าไปคำนึงว่ามัน ต้องสว่างมันไม่ควรมืด เรามีหน้าที่หยุด หยุดไปกระทั่งใจจะถูกส่วนไปเอง เป็นแต่เพียงเราก็ต้องปรับวิธีการ นึกทบทวน คำแนะนำอะไรต่างๆที่ผ่านมา ที่เราฟังผ่านๆไป หรือจำได้ชั่วคราว พอถึงเวลามีประสบการณ์อย่างนี้จริงๆแล้วเราลืม อดจะลุ้นเร่งเพ่งจ้องไม่ได้ เราก็ต้องรีบแก้ไข เพราะมันไม่เกิดประโยชน์อันใดที่เราจะทำอย่างนั้น ก็เริ่มใหม่ เริ่มใหม่อย่างง่ายๆทำใจให้เหมือนเด็กๆ innocent ไม่ได้คิดอะไรนะ ให้เริ่มต้นใหม่ก็เริ่มต้นใหม่ แล้วก็ฝึกการหยุดใจไป นิ่งๆเราอย่าไปปฏิเสธประสบการณ์ภายในในทุกๆประสบการณ์ อะไรเกิดขึ้นเราก็ต้องชื่นบานอยู่ตลอด เป็นมิตรกับทุกๆประสบการณ์แม้ความมืดภายใน หรือไม่มีอะไรใหม่มาให้ดู หยุดกันนิ่งอย่างเดียว เชื่อเถอะนะลูกนะเพราะคำนี้พระเดชคุณหลวงปู่ของเรา พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรผู้ค้นพบวิชาธรรมกายท่านกล่าวเอาไว้ ซึ่งถอดออกมาจากพระโอษฐ์ของพระบรมศาสดา พระสมณะหยุดแล้ว ในที่นี้หยุดใจภายใน ไม่ได้หยุดการเคลื่อนไหวของกาย เพราะนั้นฝึกตรงนี้ให้ได้ ฝึกหยุดฝึกนิ่งฝึกให้ใจใสๆหยุดใจนิ่งให้ใสๆปรับให้มันถูก หลัก วิชาเนี่ยทบทวนตั้งแต่ ปิดเปลือกตา เพราะหลับตาเป็นมันต้องเห็นภาพภายใน ไม่เห็นเป็นไม่มี ไม่เห็นเป็นไปได้อย่างไรมันเป็นไปไม่ได้นะ ถ้าหลับตาเป็น หลับตาเป็นผ่อนคลายสบาย หยุดใจนิ่งเฉยๆหลักการก็มีแค่นี้ เพราะนั้นฝึกตรงนี้นะจ๊ะฝึกไปทุกอิริยาบถ นั่งนอนยืนเดินกินดื่มทำพูดคิด หยุดนิ่งลิ้มรส ขับถ่ายเอ็กซ์ไซส์อะไรก็เราก็ทำไป ทำไปจนกระทั่งติดเป็นนิสัย มันจะไม่ได้ก็ให้มันรู้ไป นอกจากคนบ้ากับคนไม่ได้ทำ ปัญญาอ่อนเท่านั้นแหละ เพราะเขาสูญเสียระบบประสาทในการรับรู้ คนตายแล้วทำไม่ได้ เรายังมีทุกอย่างที่สมบูรณ์หมด ทั้งร่างกายและจิตใจ เพราะนั้นฝึกกันไปนะลูกนะ เวลาที่เหลืออยู่นี้ลูกก็ประคับประคองใจไป ฝึกไปให้หยุดนิ่งๆอย่างเบาๆสบายๆตามที่ได้แนะนำมาตั้งแต่เบื้องต้นนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ